สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโยกังจุติทุกคนนะครับ วันนี้ติงลี่นะพอดีเมื่อวาน นะมีข่าวมาบอกกันก็คือ มันมีเซิร์ฟเปิดขึ้นมาก็คือเซิร์ฟ155กับ156เนาะทีนี้ติงลี่ก็เลยลองเข้ามาดูในเซิร์ฟ155เมื่อวานเปิดเป็นวันแรกนะ โอ้แออัด เหมือนที่ติงลี่เข้ามาเล่นใหม่ๆเลย นะ ตอนนี้ก็ยังไม่จางลง คิดว่าเซิร์ฟนี้น่าจะคนเยอะ พอสมควรเลยนะเนี่ยเพื่อนๆดูสิ แล้วก็ ที่ติงลี่สังเกตดูแล้วรู้สึกว่าจะมีเพื่อนๆจากเซิร์ฟอื่นย้ายเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟนี้ด้วย ราคาตลาดกำลังดีนะใครที่คิดกำลัง ชอบการลงทุนก็เซิร์ฟนี้ก็โอเคเลยติงลี่ให้ดูนะ ติงลี่ตั้งขายร้านไว้ดูดิ เนี่ย ราคาอันนี้คือราคาตลาดนะ นี่ติงลี่เพิ่งตั้งขายตรงนี้เพิ่มเข้าไป นี่มันออกกันเนี่ย มันออกไปอันหนึ่งแล้วอ่ะ ราคาจะได้อยู่ เนี่ยครับ เหมือนเดิมอย่างที่ติงลี่บอกว่าถ้ามานะ สร้างมาสัก2ตัว3ตัวเป็นอย่างน้อยนะ ถ้าคิดจะเล่นเซิร์ฟอ่ะ จะเล่นพวกเนี้ย สร้างเผื่อไว้เลย เราจะได้ มันจะได้ หาของทัน กัน อย่างจินนี่ก็มาเหมือนเดิมครับ สร้างมาเหมือนเดิมเลย ของไม่มีอะไรเลยจินนี่ ของไปไหนหมดเดี๋ยว มี1 2 เม็ด3 เม็ด นี่ ก็ยังเหมือนเดิมนะ คือ คอนเซปต์เดิม ไม่เติมตังค์จะอยู่ได้ไหมแต่ถ้าใครเติมตอนนี้ ติงลี่บอกเลยได้เปรียบ เติม169อ่ะ ติงลี่พูดเลยว่าได้เปรียบ เพราะว่า คนก็ใช้กันเยอะเนี่ยเพื่อนๆดูเลยดูคนเล่น40ไล่บอสกันแล้ว นี่ก็เป็น ติงลี่ทำตี้เอาไว้เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวของติงลี่ทั้งหมดเลย ที่เอามาเซิร์ฟนี้ อ่ะโอเค ถ้าใครเห็นเซิร์ฟนี้เนาะใครเห็นคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้ติงลี่ด้วยนะครับส่วนใครเห็นแล้วเข้ามาครับเซิร์ฟยังไม่ปิดนะยังได้อยู่ยังเข้ามาได้อยู่เข้ามาสร้าง ID กันไว้ก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมโค้ดติงลี่ให้ไว้แล้วในคลิปมีนะครับยังไงเจอกันในเซิร์ฟ155แต่เซิร์ฟเก่าติงลี่ยังอยู่นะ เซิร์ฟเก่ายังมีครบอยู่ทุกอย่างติงลี่ยังเล่นอยู่ ยังปล่อยฟาร์มอยู่นะเพียงแต่ว่าวันนี้อยากมาเซิร์ฟ155ไงเพราะว่า มันมีเพื่อนด้วย โอเคครับ ไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ